วังกัน
ครับ
อืม
คราวนี้วันนี้เนี่ยมันมีข่าวคราวออกมาว่ามีคนลุ้นกันว่าคุณโกวิทพลตำรวจเอกโกวิทเนี่ย
ครับ
จะถูกออกจากตำแหน่งหรือไม่ข่าวคราวก็ยังคลุมเครือคลุมเครืออยู่ตลอดเวลาเพราะว่า พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของคมช.กับเป็นเรื่องของกรมน.ซึ่ง
กอรมน
กรมน.ซึ่งตัว ผู้นำของกรมน.เขาเรียกตำแหน่งอะไรนะเลข
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการกรมน.ก็คือก็คือประธานคมช.นั่นแหละ
ครับ
ตกลงพลพล <laughs> ตกลงพลเอกสุรยุทธ์ก็บอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วเขาคุยกันแล้วเนี่ยระหว่างคมช.กับ
ครับ
กรมน.เนี่ยตกลงว่ายังไง
เขาเป็นห่วงกันหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีพลเอกโกวิทแล้วมันไม่มีคนจะขึ้นมาทำหน้าที่แทนหรือเปล่า
ก็วันนี้ในในในผู้จัดการออนไลน์เนี่ยก็เลย พูดไปข้างหน้าเลยบอกมองข้ามช็อตไปเลยว่าถ้าไม่ใช่พลตำรวจเอกโกวิทแล้วเนี่ยจะเป็นใคร
อืม
เขาบอกว่าพลตำรวจเอกโกวิทเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าก็สองปีเศษนะครับแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยก็พลตำรวจเอกโกวิทก็สั่นเต็มทีแล้วนะท่าทางเนี่ยจะไปไม่ค่อยรอดเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า
สองปี ครับ
มีการเปลี่ยนตัวพลตำรวจเอกโกวิทจะมีคนสองคนที่ขึ้นมาชิงกัน
อืม
อันนี้ผู้จัดการออนไลน์เขาฟันธงเลย
ครับ
คนหนึ่งคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเคยได้ยินไหม
ครับ
ก็คือชื่อเก่าก็คือคุณเสรีเตมีเวท
วีรบุรุษนาแก
อ่าที่เขาเรียกกันอย่างนั้น คือ คนนี้เนี่ยจะเกษียณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับอีกปี
ถ้าเข้ามาก็อยู่ประมาณปีเศษๆนะครับ คนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเด็ดขาดดุเดือดทำงานเพื่อมวลชนมาในอดีตนะครับและเคย
ครับ
ก็มีคนเกรงกันไว้ตลอดเวลาว่าคนนี้วันหนึ่งคงจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเป็นอธิบดีกรมตำรวจ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่จุดด้อยอันนี้อันนี้คือจุดเด่นนะซึ่งประชาชนเนี่ยชื่นชมมากเลย แต่จุดด้อยเนี่ยไปปรากฏเข้าในช่วง สุดท้ายท้ายๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่ตำรวจเนี่ยนะครับมีภาพของระบอบทักษิณแล้วก็อยู่ในช่วงหนึ่งของชีวิตที่พลตำรวจตรีชิดชัยวรรณสถิตที่เคยมาดำรงตำแหน่งรองนายกได้ไปมอบหมายให้กับ พันพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปคุมทุจริตลำไยทุจริตข้าวปราบมาเฟียจำได้ไหม
ครับ ครับ
ทำให้ภาพดังกล่าวนั้นเนี่ยผู้สันทัดกรณีเนี่ยมองว่าถือว่า เป็นความ เป็นความประสงค์ในการที่เข้าไปทำงานรับใช้ระบอบทักษิณนั่นมันมีมีมีคนวิเคราะห์กันอย่างนั้น
ครับ
นะครับมีคนไปวิเคราะห์อย่างนั้นแต่ว่าก็มีคนเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่หนักหนาสาหัสอะไรนัก
อืม ก็เขาสั่งมาก็ทำงาน
หนึ่งเขาสั่งมาก็ทำงานสอง มันก็อยากเป็นใหญ่เหมือนกันนะนะเมื่อมีโอกาสได้ทำงานด้วยแล้วมีโอกาส
สร้างผลงาน
จะ สร้างผลงานด้วยให้เข้าตาเนี่ย
อืม
มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
คนก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังพออภัยได้ไม่ใหญ่โตมากมายนัก
ครับ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกวัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อืมคนนี้ไม่รู้จัก
ก็คือคนคนนี้เนี่ยไม่มีประวัติด่างพร้อยตามที่ผู้จัดการออนไลน์ว่านะครับ
ครับ
มีผลงานดีนะครับแต่แล้วก็ไม่ค่อยดูเดือดเท่านะครับแล้วก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ใช้ได้
ครับ
ดูสารทุกข์สุขดิบของผู้คนดี
ครับ
ติดขัดอยู่ที่อาวุโสน้อยกว่าเสรีพิสุทธิ์
อืม
นะครับเพราะว่าจะไปเกษียณเนี่ยช้ากว่าอีกหนึ่งปี
ครับ
แล้วขณะเดียวกันมีภาพที่บอกว่าเป็นน้องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ทบ.
อืม
คนก็เลยบอกว่าเฮ้นี่เด็กเส้นหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมฟังแล้วเนี่ยถ้าดูจากผู้จัดการออนไลน์แล้วและเชื่อถือได้นะครับคิดว่าสองคนนี้เนี่ยจะเป็นใครก็คนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่น่าจะพลาดแล้วก็เป็นคนที่พอจะรับได้
อืม ครับ ครับ แต่ยังไงซะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่สิ้นคนมีความสามารถ
ไม่สิ้น
อืม
จะจะสิ้นหรือไม่สิ้นเนี่ยก็อยู่ที่คุณโกวิทจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตำรวจซึ่งหลายๆฝ่ายกำลังจับตาอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวเยอะที่ไม่คืบหน้าเรื่องของการวางระเบิดเรื่องของไฟไหม้โรงเรียนอะไรก็ไม่คืบหน้าทันทีคนก็เลยเป็นห่วงกันนะฮะ แล้วอีกเรื่องนึงที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือช่วงนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่คุณทักษิณเริ่มให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับ สัมภาษณ์สื่อนี้แล้วก็บินแม้สัมภาษณ์สื่อนี้อีกทีนึงเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นนี่ปรากฏว่า สื่อโดยเฉพาะนิตยสารต่างประเทศเนี่ยเริ่มมีบทวิเคราะห์วิจารณ์รัฐบาลไทยหนาหูนะอาจารย์ล่าสุดช่วงหลังเนี่ยบอกว่ามีการหยิบยกบอกว่า ทักซิโนมิกเนี่ยเป็นที่ยอมรับดีกว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้คุณหมอเกษมวัฒนชัยองคมนตรีไปปาฐกถาพิเศษเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการศึกษา แล้วก็พูดอยู่ตอนหนึ่งน่าสนใจ
ครับ
บอกว่ามีคนไปวิเคราะห์กระแสพระราชดำรัสย้อนหลังไปว่ามีพระราชดำรัสเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วมีคนเอาไปทำความเข้าใจผิดบางคนตั้งใจเข้าใจผิดเพื่อจะโจมตีปรัชญานี้ก็มีและเห็นได้ว่า มีฝรั่ง นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเพราะมีคนจ้างให้เขียน
อืม
โจมตีเพื่อเทียบกับเททักซิโนมิก
ครับ
ผมไม่ต้องการให้มาเชื่อผมวันนี้แต่ต้องการให้ได้ใช้เหตุผล แล้วใช้บริบทของภูมิสังคมของประเทศไทยเป็นฐานในการคิดจะไปคิดแบบฝรั่งจำ จำมากมายนักไม่ใช่ นะครับ
ครับ
โดยสรุปตรงนี้เนี่ย คุณหมอเกษมก็บอกว่าเอสงสัยว่าจะมีคนไปจ้างฝรั่งเขียนตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ เป็นในเรื่องที่มีคุณทักษิณพยายามจะไปเปรียบเทียบตัวเองว่าทักซิโนมิกเป็นที่รู้จักฮือฮามากกว่า มากกว่า
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง คุณสันติสุขผมฟังดูตรงนี้แล้วผมน่าทำให้ผมกลับมานั่งคิดว่าอะไรคือ
ครับ
Thaksinomics
เออ
จริงๆคำว่า Thaksinomics เนี่ย เป็นคำไม่ดีนะ
ครับ
คุณต้องรู้ที่มาซะก่อน
ใครเป็นคนใช้คำแรกคน
ที่มาเนี่ยก็คือนักวิชาการถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือนักวิชาการของค่ายธรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ มองว่า economic ที่แบบทักษิณเนี่ยเลยเรียกว่า Thaksinomics
อืม
แล้วเขาพูดด้วยความขื่นขมเขาพูดด้วยความเหยียดหยาม
ครับ
ว่า Thaksinomics เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เองมันมันมันเป็นได้แค่นี้เองคืออะไร ก็คือประการที่หนึ่งเศรษฐกิจหลังปี สี่สิบ ถ้าคุณจำได้เศรษฐกิจไทยเนี่ย มีปัญหาคือเศรษฐกิจนั้นมีวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็การผลิตเริ่มซบเซาคนไม่จับจ่ายใช้สอยคนเริ่มออมเงิน
ครับ
ตกลงการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจก็มีปัญหา สิ่งที่ทักษิณและคณะทำก็ทำเหมือนเคนเซียนไม่มีผิดเลย
เคนเซียนคืออะไร
เคนเซียนก็คือนักเศรษฐศาสตร์ของอังกฤษตั้งแต่ปีมะโว้แล้ว
อืม
เขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจเริ่มถดถอยเริ่มฝืดการหมุนเวียนเงินไม่ดีรัฐก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอย
เป็นทฤษฎีที่เขาใช้กันอยู่ปกติ
เขาใช้กันมาตั้งนานแล้วแล้วคุณทักษิณสิ่งที่ทำก็คือเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยก็คือเอาเงินของรัฐมาจับจ่ายใช้สอยเคนส์เนี่ยเคยบอกว่าถ้าคุณจะไม่รู้จะจับจ่ายใช้สอยอะไรคุณก็ให้คนเนี่ยไปขุดดินเป็นบ่อ
ครับ ครับจ้างคนไปขุดดิน
เออแล้วก็จ้างคนนั่นแหละกบดินไปใหม่
เออ
ตกลงก็คือเอาเงินเนี่ยให้คนคนก็เอาไปบริโภคเอาไปบริโภคคนก็ค้าขายได้
ครับ
คนที่สมมุติว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวได้ นะครับคนขายก๋วยเตี๋ยวก็ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวไปซื้อถั่วงอกก็จะมีคนไปทำถั่วงอกมันก็จะมันก็จะ
ครับ ไปปลูกถั่วงอก หมุนเวียนกันไปมา
หมุนเวียนต่อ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 กันไปเรื่อยๆ
ครับ
ตกลงเศรษฐกิจก็จะเริ่มฟื้นตัว
ครับ
ตรงอันนี้เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ซึ่งซึ่งใครร่ำเรียนผมเรียนตั้งแต่สมัยสามสิบกว่าปีสี่สิบปีแล้ว
ครับ
เขาก็เรียนกันอย่างนี้คุณก็เคยเรียนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เคนเซียนเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้ แต่
ทักซิโนมิก
ที่เขาบอก Thaksinomics เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เคนเซียนเฉยๆหรอก
อืม
มันเป็นเคนเซียน นะครับอ๋อเดี๋ยวจะบอกคุณให้อีกอันหนึ่ง เป็นเคนเซียนที่พอไม่มีสตางค์เนี่ยสิ่งที่ทักษิณทำก็คือเอาออมสินธนาคารออมสินเอาธนาคารธกสอาคารสงเคราะห์ เอาเงินเนี่ยออกมาใช้ก่อน
ครับ
จนเป็นหนี้หัวโต
เอาเงินในอนาคตมาใช้ด้วย
ใช่แล้วมอมอุ๋ยเนี่ยวันนี้เลยมาซัดซะว่า ผู้จัดการพาดหัวว่า อุ๋ยซัดทักษิณไอ้คนไม่รักชาติหมกหนี้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
อืม
ก็คือไปเอาเงินของธนาคารทั้งหลายเอาไปใช้ก่อน
ครับ
ตกลงรัฐบาลใหม่มาถึงนี่หัวโตเลยจะต้องหาทางที่จะใช้หนี้แทน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นก็หวังเอาเงินมาหมุน
ครับ
เพราะฉะนั้น Thaksinomics จริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาพูดถึงสามเรื่องคือหนึ่งทำเหมือนเคนเซียนแต่สองมีเรื่องคอร์รัปชันเกิดขึ้น
อืม
และสามคือมี crony cronyism
คือ
ก็คือเล่นพวกพ้องเครือญาติหว่านเครือ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอบอกทักซิโนมิกถ้าคนรู้จริงๆเนี่ยนะครับเขารู้ว่ามันหมายความว่าอะไร
ครับ
มันหมายความสามประการอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วไปเทียบกับเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไร
อืม
คุณถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือชีวิตที่พอเพียงเป็นอย่างไรเนี่ย คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเขาจะจัด มีการพูดกันเรื่องนี้
ครับ
นะครับในวันที่เจ็ดเดือนหน้าเนี่ยนะครับในตอนบ่าย ที่มหาวิทยาลัยรังสิต จะมีการพูดเรื่องชีวิตที่พอเพียง ทั้งทางเศรษฐกิจทางการเมืองและทางสุขภาพ จะมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
หัวหน้า